เลขนายกด้วยไง
ถ้าธูปแตกออก อืม
นี่อันไม่มีจะขายแล้วเลขนี่
ตัวไหน
บอกว่าสามศูนย์
โอ้สาม
สามศูนย์มันแตกเลยนะ แต่ยายเชื่อว่าออกแน่นอนเลย ตอนสี่หนึ่งหนึ่งมันแตกมันก็ยังออกหนึ่งหนึ่งล่างเลย
ออกตัวไหน บ่
อืมแต่ยายว่าแตกมันต้องออกสองสามศูนย์ที่จุดเมื่อกี้ไหนที่พี่สถาพรจุดได้แล้ว
ทูบ ทูบแตก
สักพักมันแตกเลย
โอ้
ถ้าแตกมันออกนะ
ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะสวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surinทร์TV ครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาคุณป้าสถาพรนะครับ มาทุกวันพระนะครับ งวดที่แล้วของเลขของคุณป้าสถาพรนะครับ เข้าตรงๆเข้าเต็มๆเลยนะครับอ่าเป็นงวดที่ 35 แล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อไปคืองวด30ที่ 36 ป้าสถาพรจะให้เลขอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบนะครับ FC นะครับคุณผู้ชมนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบเด้อ เดี๋ยวเราไปหาป้าสถาพรกันนะครับ ไปไปกันเลย
สามศูนย์มันแตกเลยนะ แต่ยายเชื่อว่าออกแน่นอนเลยตอนสี่หนึ่งหนึ่งมันแตกมันก็ยังออกหนึ่งหนึ่งล่างเลย
ออกตัวไหน ว้า
อืมแต่ยายว่าแตกมันต้องออกสองสามศูนย์ที่จุดเมื่อกี้ไหนที่
ทูบ
พี่สถาพรจุดได้แล้ว สักพักมันแตกเลย
ทูบแตก โอ้
ถ้าแตกมันออกนะ
ครับถ้าทูบแตกออก
เลขนายกด้วยไง
อืม
นี่อันไม่มีจะขายแล้วเลขนี่
ตัวไหน
บอกว่าสามศูนย์ก็จุดได้สามศูนย์พอสักพักมันแตกไงนี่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 พี่สถาพรบอกเขาดิ
ศูนย์โอ้สาม ว้า อืม เออ
นั่น นั่น
มันแตกบุ๊บเลย
จ้าดูสักพักมันแตกเลย
ธูปแตก
โอ้ทูบแตกเลย
แต่ถ้ายายนะยายจะถือว่าถ้าแตกมันออก
ครับ
เห็นไหมตอนนั้นพี่สถาพรแกจุดได้สองคนกับยายมองเห็นปุ๊บสี่หนึ่งหนึ่งมันก็แตกปุ๊บแต่มันไม่ได้ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะมันออกหนึ่งหนึ่งล่าง
ครับ โอ้
อันนี้แกแตกแกจุดได้สองสามศูนย์มันแตกอีกแต่ยายว่าสามศูนย์เลขนายกแน่นอนเลย
อืม
แกจุดทูบเสียดายมาไม่ทันนั่นแกจดไว้ในกระดาษไปดูเลยนั่น
เสียดาย ครับ
นี่ยายบอกได้แค่นี้นนไปถามแกนั่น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 
สามตัวเด้สามตัว สองสามศูนย์เลย
จ้า
โอ้
เลขยายมี
เดี๋ยวมาทางนี้ งวดนี้ งวดนี้งวดที่เท่าไหร่นะ
วันที่สามสิบห้าจ้าสวัสดีค่ะ
สามสิบห้าแล้วครับ สวัสดีครับป้าสถาพรสวัสดีนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่าน ขอให้โชคดีอีกนะงวดนี้จ้ะ
ครับ
สาธุ
งวดต่อไปนี้งวดที่สามสิบห้า
สามสิบห้าจ้ะ
อืม
มันกันกระดาษกี่มือความ
เลขอะไร โอ้ อะไรนี่มีอะไรนี่อยู่ตรงนี้
หินหินโบราณ
หินโบราณ
จ้ะ
ทำยังไงเอาหินโบราณ มาขอเอาบ่
ขอแล้ว
มานั่งด้วยกันนี่มานั่งตรงนี้
ก็เอาแป้งรูปแล้วเห็น โหนบอกกับยายนั่นคนเดียวพอแล้ว
มาคุย
เอ๊ะมานั่งตรงนี้
จำตัวไปทุกทีต่ออันนี้คือยายเห็นเองเด้อไม่เกี่ยวกับยายนี่เด้อ
ครับ โอ้ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ยายคนนี้เขาเห็นเขาเขารูปได้เขาเห็นสองสามศูนย์แต่ส่วนยายยายเห็นเก้าสามศูนย์
โอ
แต่ข้องพี่สถาพรเขาเห็นสองสามศูนย์
สองสามศูนย์
เด็กยายม
จ้านี่เลข
ี
อ๋อ
ยายมี
เลขยายมี
กับเลขเทวดาน้อย
อ๋อ
เออแต่แต่ยายมองเห็นเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
จ้า
อืมป้าถาพรงวดนี้ฝันไหม ครับ
ฝันว่ายายฝันโตงวดจ้ะ
ครับ
เหมือนยายมาบอกว่าหนึ่งศูนย์นะลูกหนึ่งศูนย์มา
หนึ่งศูนย์เขามายายยายมาบอก
เหมือนยายมีมาบอก
อยู่มันยายมีมาบอกงวดโอ้เหมือนงวดที่แล้วเลย
จ้ะต่อ
งวดที่แล้วก็ยายมีมาบอกให้มา อืมหนึ่งศูนย์
จ้ะ
อืมได้เขียนได้ไหมหนึ่งศูนย์
ไม่ได้เขียน ไม่เขียน
อ๋อ แต่ว่าพวกนี้มันมีเลขวันงวดวันนี้เนี่ยวันพระวันนี้เนี่ยมันมีเลขเลขหิน
จ้ะ
แล้วก็เลขยายมี
จ้ะ
แล้วก็เลขเทวดาน้อยที่ไปจุด
จ้ะ จ้ะอันนี้เห็นในหัวหมู
อ๋อ เห็นในหัวหมู
จ้ะสองห้าสามเจ็ด
เห็นไหนเห็นในหัวหมูนี่สอง
สองห้าสามเจ็ด
ห้ากับสามเจ็ดในหัวหมู
จ้ะ
แล้วก็ในหิน
ในหินยายเห็นเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ในหินนะ
แต่ยายมีจุดทูบได้แตกพลุสองสามศูนย์
แตกพลุมีคนถ่ายได้ไหมแตกพลุ
ก็สองคนแตายถ่ายไปแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวผมไปเอาคลิปจากนั้นก็ได้
แล้วก็เลขเห็นสามศูนย์
อืม ก็ไปเอา
ชัดเจนนะครับผมท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางช่องบอสักคักพะโรดนะครับ ผมแล้วก็ช่องคุณมิกชาแนลนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภกับเทวดาน้อยแม่สถาพรนะครับผมครับผม
สาธุสาธุครับผมตรงนี้
สาธุด้วยกันนะครับผม
สาธุเลขธูปเก้าหกศูนย์
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลขของยายมีนะครับ เดี๋ยวแม่สถาพรจะไปทำพิธีเลขยายมีนะครับต่อนะครับผมสาธุครับ
แม่ถือถือ
เดี๋ยวไปเอาคลิป
มันจุดสักพักมันแตกจริงนะลูก
บ่
แต่ถ้าเป็นยายยายว่าถูก
ถูกอืม
มันออกตอนตอนซีหนึ่งหนึ่งมันยังแตกเลยมันยังออกหนึ่งหนึ่งเห็นไหมหนึ่งหนึ่งล่าง
ครับ ครับ
นี่ยายว่ามันออกตัวนี้แหละนี่
ไหนจะออกตัวไหน
นี่
สองสามศูนย์นี่
ตัวที่จุดจุดแล้วแตกน่ะ
ทูบแตก
จ้ายายว่าตัวนี้นะ
อืม ครับ
ยายยายคิดว่ายายเคย เคยจิตสำนึกยายยายว่า ถ้ามันแตกมันจะออกตัวนี้จริงๆยายเคยจำมันออกจริง
อ๋อ ครับ อืม ถ้าแตกทีไรออกทุกที
จ้า
ทูบแตกทีไรนี่ออกทุกทีเลย
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นยายจุดกับพี่สถาพร
ครับ
ทีพอจุดออกไปนิดนึงมันก็แตกไอตอนสี่หนึ่งหนึ่งนะแต่มันไม่ได้ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะมันออกหนึ่งหนึ่งล่าง
ครับ ครับ
มันก็แตกมันก็ออกหนึ่งหนึ่งล่างจริง
หนึ่งหนึ่งล่าง
แต่นี่ยายมาเห็นจุดปุ๊บมันแตกนี่ยายว่าต้องมาตัวนี้แน่นอนเลย
อืม ครับ
สองสามศูนย์ของเลขพี่สถาพรที่จุดทูบนะ
ครับ
จ้ายายเชื่อตรงนี้
อืม เชื่อ เชื่อว่ามันจะออกตรงนี้
เชื่อว่าออกตัวนี้
เอาเลขตัวนี้มันเป็นเลขขดังเขาเลยนะเนี่ย
ดังก็ช่างมันก็หนึ่งหนึ่งยังดังยังออกเลย
เออ
เออ ทำยังไงไม่ให้ดังก็มันดังแล้วก็ช่างมัน
เลขนายกด้วย
ใช่ นั่นแหละ
นายกคนที่สามสิบ
อ่ะยายพูดอีกครั้งหนึ่งนี่คือคือจิตสำนึกของยายนะ
ครับ ครับ
ถ้ามันไม่มาสามศูนย์มันมาสองสามก็ได้
อ๋อ
นะแรกนายกสามสามศูนย์ใช่ไหม
ครับ
มันอาจจะมาสามสองใครจะรู้มันล่ะ
ครับ
เออ นี่ยายพูดได้แค่นี้เลย
อืม ครับ
ลองซื้อดู
ลองซื้อดู
ถ้าแตกแล้วออกจริงเลย
อ๋อ
พวกพวกยายเป็นโชคคนพระโชคเชื่อโบราณนะถ้าว่าแตกมันออกจริงนะ
เสื้อโบราณ หมายถึงว่าทูบแตกเลขแตกเลขอะไรอย่างเงี้ยออก
จำจำได้ไหมคุณครู
ครับ
ที่รัตนกิโล ตอนพี่สถาพรไปจุดหนึ่งสามศูนย์มันแตก
ครับ เออ
มันยังออกสามศูนย์ล่างเลยเออ
ออก ออกเลย เออใช่ นี่
เห็นไหมนี่มาดีนี่
นี่นี่นี่ก็แตกแตกอีก
นายกอีกมาแตกอีกนี่ ดีมาดีสามศูนย์บนใครจะไปรู้มันล่ะ
อืม ครับ
เออ
อืม
เพราะเลขมันหมุนเอาไง มันออกยังไงก็ได้ลูก
ใช่ ใช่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 
ออกแล้วออกอีก
ใช่
อืม ซื้อดูก็แล้วกันนะยายว่ายายยายชอบเลขนี้นะ
อืม
แต่ถ้าเขาอั้นสามสามศูนย์นะมันจะมาสามสอง
ครับ
จ้านี่คือยายได้ชอบนะพี่สถาพรจุด
อืม
เพราะยายต้องจำแต่เขาได้แต่เขายายไม่ถูกยายเสียดายจน
ครับ อืม
ของงวดนี้ยายคิดว่ายังไงยายต้องซื้อแน่นอนเลย เพราะยายเห็นมันแตกจ้า
ยังไงต้องซื้อเลย ครับ
อย่างมันน้อยก็ได้แล้วสามใบนี่
สามใบ
ลอตเตอรี่
ซื้อไว้หรือยัง ยัง
นี่จะไปพรุ่งนี้
อ๋อจะไปเอา
ไปเอาที่ตลาด
อ๋อสามใบเลย
จ้า
จะเอาสองสามศูนย์นี่เลย
จ้า
ตัวนี้เลย
จ้า
อืม เลขเยมี เลขเยมี นี่เลขหินเก้าสามศูนย์
นี่ไอไอไอเก้าสามศูนย์นี่ยายชอบข้างหน้ารถตอรี่
เลขเยมีสองสามศูนย์ อ๋อ
เลขข้างหน้าน่ะ
เลขหน้า
ส่วนไอตัวนี้เลขท้าย
ลอตเตอรี่ ครับสองสามศูนย์นี่เลขท้าย
จ้า จ้า
อืม เลขเทวดาน้อยเนี่ยชอบไหมเลขเทวดาน้อยนี่เก้า
ไอ้นั้นยายไม่ซื้อหรอกยายจะซื้อใต้ดินเอา
อ๋อไม่ซื้อเก้าหกศูนย์นี่ไม่ซื้อ
ซื้อใต้ดินแต่ไม่ชอบลอตเตอรี่
ซื้ออ๋อแล้วเลขอะไรนี่
เลขหัวหมู
เลขหัวหมู
จ้า
สองห้ากับสามเจ็ด
จ้าที่พี่สถาพรจุดได้ในหัวหมูแก
ครับและอะไรนี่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 
เลขเลขมันออกไหมคะ
พี่ไหนหัวหมูเอามาให้แกดูดิ อยู่ไหน
จับทูบ
เอาออกหมดแล้ว
ออกแล้วอ๋อ
เอาออกหมดแล้ว
อันนี้จับทูบได้
ครับ ตัวนี้จับทูบ
จ้ะ
อืม
ได้สิบหกดอกกับห้าดอก
ได้ สิบหกดอกกับห้าดอก
จ้ะจับมา
อืมก็เลยหนึ่ง
หนึ่งหก
หกห้า
ห้า จ้ะ
อืม ครับ นี่เลข
แต่ยังเจสหลายปีเลยนี่
ครับ ยายชอบมากยังชอบอยู่เลย
ชอบ
ไหนชี้ดูสิ
ตัวนี้ข้างหน้า ตัวนี้ข้างหลัง
ข้างหน้า
อันนี้เลขท้ายลอตเตอรี่ข้างหน้า อันนี้เลขท้ายลอตเตอรี่ข้างหลัง
ครับ
ยายชอบ
อ๋อ เก้าสามศูนย์กับสองสามศูนย์เนี่ย
จ้า
อ๋อ
ท้ายหน้าท้ายหลัง
ท้ายหน้าท้ายหลัง
มันออกเลยมันออก
ใช่
ท้ายหน้าโอ้
ข้างนี้เลขข้างหน้านี่ข้างหลัง
เลขข้างหน้าเลขข้างหลังเออ
จ้า
เลขยายมีนี่จะอยู่ข้างหลัง เลข เลขหินนี่จะอยู่ข้างหน้า
เลขหินจะอยู่ข้างบนโอ้ยอยู่ข้างหน้า
นะครับ ครับ
เห็นไหมตอนนั้นแกจุดได้อย่างนี้มันก็ไปเห็นไหมเลขท้ายสามตัวสามเจ็ดสามที่แกได้ใบหนึ่งเนี่ย
ครับ เออใช่ใช่
ก็จุดได้อย่างนี้แหละ
ใช่
แต่บังเอิญยายซื้อไม่ได้
แตกเลขเลขทูบแตกอะไรออกทุกที
จ้า
อื
นี่ยายนี่ได้คนเดียวยายไม่ได้เลย
ม
เพราะยายซื้อไม่ได้
ครับ
มันมีแต่เจ็ดสองเจ็ดยายเลยไม่เอา
อืม ครับ
พอยายเห็นมาเห็นแตกโอ้ยยังไงต้องออกตัวนี้แหละ
เจ้าครับครับ เลขทูบแตก
อืมถ้าแตกมันออกยายบอก
อืม ถ้าแตกออกแน่นอน
จ้า
ยายฟันธงละ
จ้า
ครับ
ฟันธงว่าออกถ้าแตกออก
ฟันธงว่าออก อืม
ยายเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ โอเค โอเค
อ้าวสัมภาษณ์แล้วนักเรียนสูงอายุของคุณครูเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้ป้าสถาพร ฟันธงฟันธง งวดนี้ อ่ะ ป้าสถาพรฟันธงแล้วนะครับ คุณผู้ชม
ก็ว่าเลขคุณยายนี่แหละค่ะ
เลขคุณยายมี
ก็รองมาก็เลขเทวดาน้อย
ถือหันเข้ามาหน่อยสิหันไปหน่อย
ลองมาก็เทวดาน้อยเออ
นี่หั่นมวยแกเออ
จ้ะ
ครับ นี่ตัวรอง ยายคือชอบสอง
จ้ะ
สาม
สองสามศูนย์
ศูนย์ อ่ะป้าสถาพรนะครับ คุณผู้ชมนะครับคือ
ก็อย่างงวดที่ผ่านไปเลขก็เลขเทวดาน้อยก็เต็มเต็มเลย
ครับเข้าเต็มตมเข้าเต็มเต็มๆเลย
เจ็ดเจ็ดสามเจ็ด
ครับ
เสียดายยายไม่ซื้อได้ซื้อไม่ได้ไม่งั้นก็ได้ใบหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับนี่นะครับคุณผู้ชมนะเอาแคปหน้าจอไว้เนาะ
ซื้อไม่ได้มันไม่มี จ้ะ
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่คือเลขงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายน เลขหินคือเลขเก้าสามศูนย์แล้วก็เลขยายมีสองสามศูนย์แล้วก็เลขเทวดาหน่อยเก้าหกศูนย์
ยายบอก อืม
แล้วก็เลขหัวหมูสองห้าสามเจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะครับ
หัวหมู ไอ้สามตัวให้ซื้อลอตเตอรี่บอกเขาไง
สามตัวให้ซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อซื้อลอตเตอรี่เอานะครับ
เลขหน้าเลขท้าย
ซื้อลอตเตอรี่เอาเลขหน้าเลขท้าย
เลขท้ายหน้าท้ายหลัง
ท้ายหน้าท้ายหลังให้ซื้อลอตเตอรี่เอา
จ้ะ
ถ้ามีแบบว่าเก้าสามศูนย์สองสามศูนย์อย่างนี้เลขหกตัวใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
เก้าสามศูนย์สองสามศูนย์ออกรางวัลที่หนึ่งเก้าสามศูนย์สองสามศูนย์เฮ็ดจะได้สิบ่
บ่พรุ่งบ่
บ่พรุ่งบ่สิบ่กระโดดลงเนาะ
โอ้แต่นี่ดังเลยสองคนนี่
เออดังเลยสองคนดังเลย
ถ้าเกิดมันมาอย่างนี้หกตัวโอ้ยพอดีเลยเนาะเราสองคนรวยเลย
ครับรวยเลยเออ
ใจสำคัญแต่ว่าซื้อได้ไหมแค่นั้นเอง
ครับคุณผู้ชมนะครับก็คือสรุปแล้วนะครับสำหรับตัวเลขป้าสถาพรนะครับ ทุกวันพระให้ทุกวันพระก็คืองวดนี้งวดที่ 30 เท่าไหร่35 แล้วนะครับ คุณผู้ชมงวดที่ 35 แล้วมาลุ้นกันงวดที่ 36 จะออกเลขอะไร แต่ว่าป้าสถาพรให้ทีเด็ดแล้วแหละ ก็คือเลขนี้นี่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 นะครับ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยเด้องวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนนะครับแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ นี่อยู่กันสองคนเลยเหมือนนี้มาฟันธงเลยสองแรงร่วมพลังแข็งขัน รับรองว่า ยกโป้แท้ๆงวดนี้ออกแท้ๆออกแท้ๆเนาะอ่ะสาธุสาธุนะครับ คุณผู้ชมอ่ะโชคดีกันทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ติดกดครับผม ขอบคุณครับ